เต้นมาก เมื่อกี้ก็ประชุมไปแล้วก็รู้สึกบอกว่าบอกกับน้องๆทุกคนว่าตื่นเต้น แล้วก็สัมภาษณ์ครั้งก่อนก็จะบอกว่าตื่นเต้นเสมอ เพราะว่า รู้สึกว่าปีเนี้ยมันใหม่หมด โค้ชก็ใหม่อ่ะโค้ชก็อาจจะเป็นโค้ชแบบอ่ะแต่เขากลับมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะเป็นคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ทราบว่ายังไม่ทราบดีแล้วก็ยังไม่ได้ลึกเข้าไปว่าอาจารย์อ๊อดมีแนวทางอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วชมมาเพิ่งกลับมาแล้วชมก็เลยเห็นรายชื่อแล้วก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นตรงที่แบบว่าน้องๆอ่ะมีตั้งแต่แบบ generation ที่แบบ เยาวชนยุวยุวชน เยาวชน แล้วก็มหาลัย แล้วก็ไปถึง senior ก็คือชุดใหญ่จริง ๆ ที่เล่นด้วยกันมาอย่างเงี้ยแล้วก็กลายเป็นว่ามันตื่นเต้นว่า ชมมากลับมาทีหลังสุดเนาะแล้วชมก็รู้สึกว่าหนูเนี่ยตัวเราเองอ่ะจะทันน้องหรือเปล่าจะปรับเข้ากับการฝึกซ้อมที่เขามีอยู่แล้วอ่ะได้ยังไง อันเนี้ยเป็นสิ่งที่challenge ตัวเองมากๆ จริงๆ แล้วปีนี้อ่าอยากจะขอกำลังใจให้น้องๆที่มีโอกาสได้รับเลือกเข้ามาทีมชาตินะคะ อยากให้แฟนๆ ทุกคนนะคะ ให้กำลังใจพวกเรานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจเด็กใหม่ที่จะขึ้นมาเสริมทัพในวันข้างหน้านะคะ ยังไงก็เปิดโอกาสแล้วก็ ติดตามรับชม แล้วก็ตามเพจต่างๆ ตามช่องทางช่องข่าวต่างๆ พี่ๆ นักข่าวก็ทำงานเต็มที่นะคะ ยังไงก็อยากให้แฟนๆ ชาวไทย แล้วก็แฟนๆ ต่างประเทศนะคะ ที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ แล้วก็เอ่อ international fan นะคะ ก็ อยากให้ทุกคนติดตามและชม แล้วก็เชียร์ประเทศไทยค่ะ